สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแมป รถอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ผมจะมาให้เล่นดูเลยนะครับ นี่มีชื่อแล้ว อย่าถามเลยว่าผมปักหมุดเป็นไหมบัวเป็น อ่ะ เข้ามาก่อน เสียงก่อน แต่แค่นี้พอ ดังมาก อ่า คลิปล่าสุดของผมก็คือคลิปยาวนะครับ เป็นคลิปที่ว่าผมไปลงเอ็นแมปมาหน้าโถส้วมทีนี้มีคนถามว่าปักหมุดหน่อยครับ เออผมปักหมุดไม่เป็น ปักหมุดไงก่อน นี่ดูรถผม รถแต่งมาโดยเฉพาะเลย นี่ แอดก็แอดมาเลย ถ้าแอดกับผมนี่แอดได้นะ อนุญาตให้แอด ก็ง่ายๆเลยวิธีการเล่นของแบบนี้คือเขาจะให้เงินเรามาให้เราไปซื้อรถ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาขับรถ เพื่อฟาร์มตังค์หรือจะไปลงแข่งก็ได้ซึ่งลงแข่งจะได้เงินเยอะกว่า แต่ขึ้นอยู่กับอันดับว่าเราแข่งกับคนอื่นแล้วเราได้ติดอันดับอะไรบ้าง ก็จะมีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าอันดับหกแล้วแต่เลยว่าผู้เล่นเข้าเท่าไหร่ กำหนดสูงสุดมี map สะพานมี map หลาย map มากเลย ก็บาง map ก็จะยากบางบาง map ก็จะง่ายบางขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นที่เข้าไปเนี่ยมีประสบการณ์กับตัว map เท่าไหร่ อย่างผมเนี่ยก็ควบคุมรถไม่ค่อยเก่งหรอกเพราะเล่นกับโทรศัพท์ นี่ เราก็จะมีรถให้เราไปซื้อ แล้วเราก็สามารถไปแต่งรถได้กับซื้อมอเตอร์ไซค์ แต่ผมแนะนำให้ซื้อเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะมอเตอร์ตัวของมอเตอร์ไซค์จะแรงกว่า เดี๋ยวผมพาไปซื้อมอเตอร์ไซค์กันนะ ก็มันก็จะมีพวกอักษรที่เป็นรูปรถบ้างรูปเรืออะไรพวกนี้ หรือว่าจะกด teleport ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยไม่อยากจะไปใช่ไหม เราก็สามารถกด tele ตรงนี้ได้ แล้วก็อันนี้คือตัวของ map ว่าเราจะไปตรงที่เล่นตรงไหน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ซื้อรถ อันนี้ผมไปตรงที่ร้านซื้อรถตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยจุดเกิดเราคือตรงนี้เลย ต่อมาอันนี้เป็นร้านมอเตอร์ไซค์และรถ เอ ที วี ก็จะมีแข่งสำหรับ เอ ที วี ด้วยนะครับ กับมอเตอร์ไซค์ อันนี้คือมอเตอร์ไซค์ที่เราซื้อได้ สามารถเช่ารถเพื่อไปลองขับดูได้ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปขับดู ไป ตอนนี้ผมได้เช่ารถมาแล้วครับ นี่ อย่างเฟี้ยวเลย นี่เดี๋ยวขับให้ดูเลย ในแมปนี้นอกจาก จะมีการขับรถแล้วก็ยังมีเหินให้เราด้วย อาจจะเป็นเหินแบบที่เขาเฉพาะกับเหินที่เราคิดเองก็ได้นะครับในเกมก็คล้ายๆกับพวก จี ที เอ อะไรพวกนี้นะครับที่เราสามารถคิด เหินได้ อย่างพี่ปิมก็คิดเหินดีๆเยอะเลย แต่ผมไม่มีเหินเนี่ย ในตัวแมปก็ต้องต้องไปที่เหินโดยเฉพาะเลยถึงจะเหินได้ แต่บางครั้งถ้าเราเร่งความเร็วรถสองร้อย สามร้อยก็จะสามารถเหินได้ตามใจเลย ไม่ต้องมานั่งเหินอยู่ตรงจุดเหินที่เขาทำให้ อย่างอันนี้ของผมคือ เหินสปีดโบ๊ท ก็จะประมาณนี้ เราก็จะมาเหินอยู่บนสะพาน ซึ่งสะพานตรงนี้ก็จะมีแข่ง แต่เวลาแข่งก็จะนานหน่อย เพราะเราต้องขับไกลๆแบบไกลสุดๆ เดี๋ยวผมขับพาทัวร์เมืองก่อน ทัวร์ก่อน อันนี้คือตัวเมืองเลย รอบข้าง ค่อนข้างใหญ่ อันนี้เรามาฝั่งทะเลแล้ว ติดเอียดเลย เดี๋ยวเราเทเลกลับไปที่ร้านมอเตอร์ไซค์ก่อน เราจะมาเริ่มเหินใหม่ มันมีหลายสูตรเหินนะครับ แต่สูตรเหินที่ผมกำลังจะสูตร เหินที่ผมจะให้ดูเป็นอีกเหินหนึ่ง เขาเรียกเหินคอม อาจจะเป็นไม่เหินหรอกครับ ประมาณเหินไม่เท่ เขาเรียกเหินคอมโบหรืออะไร ผมตั้งชื่อเองนะ แต่เขาก็มีชื่อของมันอยู่แล้ว แต่ผมคิดเอง คนที่เล่นเหินก็ไม่ค่อยจะมีนะ มีแต่แบบพวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์ เพราะมอเตอร์ไซค์จะเหินสูงกว่า มากเลยนะ ก็จะเป็นเนินตรงนี้นะครับ ที่ให้เราให้เราเหิน เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราวนรถมาตั้งแต่ตรงทะเลทรายแล้วเรามาขึ้นตรงเนี้ย เราก็จะสามารถเล่นเหินได้ ให้เราวนมาตั้งแต่ทะเลทรายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซื้อแฮลฮอหรือเฮลิคอปเตอร์แหละครับ กับเอ่อเครื่องบินนะครับ ซึ่งผมไม่ซื้อเพราะมันแพง ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะเร่งความเร็วไปงี้เรื่อยๆ เวลาเราจะดูว่าเหินมันมายังไงเนี่ยมันยากมาก นี่ครับ นี่แล้วก็จะมีเหินอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องเข้าไปแล้วผมก็เปิด นี่ถ้าสมมุติเราข้ามตรงถึงตรงนี้ได้ก็จะเป็นแบบสูตรเลย ก็เห็นเหินอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปวนรถจะให้ดูเหินนะครับ เราเอารถมาจอดก่อน เจ้าของรถเนี่ยแต่งสีแต่งเสียงอะไรแล้วแต่เลยครับ สีกระจกยังแต่ง เราขับเข้าไปอย่างนี้นะครับ เราเร่งความเร็วให้สุดนะครับ เราพุ่งตรงหาตัวนี้เลย แล้วผมก็จะกดเบรก รถก็จะจอดแบบดีๆ ได้นะครับ หรือว่า อยากท้าทายตัวเองหน่อยก็ไปแข่งเลย เดี๋ยวผมไปแข่งดีกว่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์พวกของเช่านะครับ จะได้เงินน้อยมากในการแข่งขัน เพราะไม่ใช่รถของตัวเอง ที่ซื้อมา เดี๋ยวผมเอาเป็นเปลี่ยนรถกันกันนะครับ อ่านี่คือรถตอน ช่วงเทศกาล Easter Egg นะครับ หรือว่าอ่าช่วงเทศกาลไข่กระต่าย คันนี้ฟังเสียงนะครับ เสียงดีมากเลยครับ เสียงพุ่นๆ หรือว่าถ้าอยากฟังเสียงคันนึงเนี่ย ก็คันนี้ คันนี้เสียงออกนิ่มๆเบาๆนะ แบบเป็นเสียงแบบฟังแล้วอันนั้นมากกว่า แต่อีกคันนึงเนี่ยบึ้ง เครื่องเกิดระเบิด เสียงดังมาก นี่เร่งความเร็วไปเรื่อยๆเลย เบรกแป๊บเอียด เอ้ย มีคนออกมาแล้วเพราะเขาแข่งกันไปแล้วนะครับ จริงผมมีหลายไอดีมากสำหรับตัวแบบนี้ที่เคยเล่นกัน อันนี้ยังมีคนลงอยู่นะครับ นี่ครับมาแล้ว ดี แล้วนี่ผมจะแข่งยังไงเนี่ย ผมเจอ ผมเจอลัมโบเนี่ย ผมบอกเสียงกับเขาเปิดเพลงอยู่ แต่คิดว่าเราจะ แล้วใคร แล้วใครจะชนะ โอ้แป๊บเดียวผมก็ไต่ขึ้นมาไปที่สี่แล้วเนี่ย แล้วผมกากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วผมเล่นได้ถึงสองร้อยนะ ต่อยช่วงเริ่มต้นจะเร่งความเร็วไม่ได้สุดมากก็เถอะ ดูซิผมจะแพ้ไหม แต่ถ้าเป็นรถอีกคันหนึ่งเนี่ยที่เสียงกระหึ่มเนี่ยของผมสีคันสีดำเนี่ยจะแรงกว่าคันนี้ ถ้าสมมติเราเปลี่ยนรถกลางคันเนี่ย ไม่รอดครับ เขาจะตัดเราจากการแข่งขัน หรือถ้าเราออกจากตัวถนนเขาก็จะตัดจากการแข่งขันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องระวังการชนด้วยนะครับ เพราะถ้าเราชนเนี่ยเราจะเสียความเร็ว เขาไปกันแล้ว ผมทำอะไรอยู่เนี่ย มัว มัวแต่ยืนเปลี่ยนรถ เปลี่ยนไปคันนี้หน่อย คันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังนะ เสียงก็ จะประมาณนี้นะครับผม เสียงก็ค่อนข้างจะดังเลย เราต้องรอคนนะครับ หรือเราเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็จะเห็นว่า เสียงดัง ผมสะดุ้งเลย ก็จะมีหลายสีหลากหลายนะครับ เห็นเลยว่ารถเขาเทพกับผม ผมรถผมกากอะ ดูดิ ดูกากไปเลยอะ รถเขาเท่จริง ผมยอมรับเลยว่ารถผมกาก ผมรถฟรีนี่ แค่เก็บไข่เอง อันนี้แข่งแบบจริงจังหลายคนมาก เกือบสิบสองคนนะคิดดูดิครับ นี่ผมจะแพ้มอเตอร์ไซค์ อันนี้เวลาเล่นก็ความเร็วก็จะเล่นความเร็วได้ดีนะ บอกเลยนะครับว่าถ้าคุณจะพิมพ์อะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีคนพิมพ์อะไรเท่าไหร่ เพราะมันเป็นงานเนี่ยแมตช์แข่งรถนะครับ ตอนนี้ผมบอกแรงกว่าเนี่ยไอความหมายแรงเนี่ยหมายถึงตอนเริ่มต้นมันจะแรง เออแต่ขับปกติเนี่ยก็จะไม่แรงเท่าสองร้อย นะครับเวลาผมทำได้แย่กว่าคันนั้นอีก หรือว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย มอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะครับ นั่งไปเลย เป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะแรงเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แรงมาก โดยเฉพาะถ้ามอเตอร์ไซค์แพงสุดเดี๋ยวก็สามแสนนะครับผม เสียง อืม หืมแทบจะไม่มีเสียง อืม เดี๋ยวเราไปซื้อหน่อย เริ่มแรกเนี่ยสำหรับมอเตอร์ไซค์ให้กดเทอร์โบนะครับผม เร่งความเร็วไปเลย เอาให้ปี๊ดไปเลย การเร่งความเร็วไม่ต้องสนนะว่ามันจะหมดหรืออะไรเร่งความเร็วเดียว มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะหมดจากศูนย์หรือว่าขยับไปขยับมาอย่างนี้บ่อยๆนะผมถามว่าไปแล้วคันนี้ เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ โอ้โหแพ้ โอ้ยช้าแท้ โอ้แพ้เลย ไปครับไปแต่งรถกันดีกว่า ซื้อรถดี ซื้อรถนี่ก่อน งั้นงั้นงั้น ระวังรถพังด้วยนะเวลาปล่อยไปอย่างเงี้ยครับ ไม่เอาไม่ขาย ก็ระวังรถพังนะครับผม เวลาจอดเนี่ยจอดที่ตรงช่องนะครับผม เวลาจอดเนี่ยผมจะสอนว่าให้เราจอดดีๆนะครับอย่าไปจอดเกินเข้าร้านนะครับเพราะเขาถ้าเราไปจอดเกินเข้าร้านเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาจะโมโหเรา ว่าเราเนี่ยไปจอดอะไรตรงนั้น เนี่ยจอดแบบผมเนี่ยถือว่าดีแล้วนะเพราะเราไม่ได้จอดเข้าเกิน อันนี้คือคันที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน ถ้าสมมติแต่งเนี่ย สูงสุดคือร้อยเงี้ยเลยใช้เงินหนึ่งแสนในการแต่ง ไม่อยากได้ ผมไปเปลี่ยนสีคันหน่อยจะเป็นสีดำ คันที่ควรเก็บตังค์ซื้อเนี่ยก็จะเป็นคันนี้ กับคันนี้นะผม แต่ที่ราคาแต่ที่ดีที่สุดคือคันนี้เพราะเรื่องความเร็วได้เยอะ แล้วก็เร็วด้วย อันนี้อย่าไปจอดอย่าไปจอดตาม ไอ้ซิกมาคนนี้นะผมมันไม่ดี ซิกมาคนนี้มัน เอ่อเป็นคนผิดกฎหมายคือเดี๋ยวผมไปดูรถต่อดีกว่า สะพานลอยก็จะเหมือนสะพานที่ไทยครับ ตอนเข้าเขตสมุทรปราการก็จะประมาณนี้สะพานลอย อุ้ย อ๋อ อันนี้ก็คือรถทั้งหมดนะครับที่มี เราจะไปดูรถ เอามาทำไมมอเตอร์ไซค์มันอยู่ในช็อปอ่ะ คือผมงง งงจอด อันนี้คือรถบรรทุกนะครับผม ความเร็วสูงสุดเนี่ยที่มันเร่งได้คือหนึ่งพันนะครับผม และราคาของมันคือหกสิบล้าน ใครบ้าจะมีเงินเยอะขนาดนั้นเลย หกสิบล้าน ผมเห็นผมยังแบบ ฮะ ลองคิดดูครับ หกสิบล้าน ใครบ้าจะมีราคาขนาดนั้น อืม มอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นของที่แต่งน้อยสุดๆเลยที่ผมตกใจมาก ว่าทำไมที่แต่งเนี่ยมันถึงน้อยขนาดนี้ ก็เป็นตัวเทอร์โบ เทอร์โบผมขอเป็น อันนี้ อันนี้เป็นของถูกนะ อันนี้เป็น ไม่ใช่เทอร์โบมันมีสองอัน อันนี้ผมซื้อนี่ก่อน บ้านซื้อไปแล้ว ตังค์หมดแน่ แต่ซื้อไปแล้วนะ ต่อมา เป็นตัวนี้ แนะนำให้ซื้อของแพงไปเลยเก็บซื้อของเงินซื้อของแพงๆไปเลยครับ รถเราจะได้ดีที่สุด หกหมื่นกับอันนี้เหรอ อืม เข้ามาดูอีกรอบหนึ่งตอนนี้ขอซื้อก่อนเอาไหนดี ไอตัวบังคับก็สำคัญเอาอันนี้ นี่ เดี๋ยวเก็บเงิน จานล้อ เบรก เบรกดีขึ้นหน่อย เดี๋ยวเราไปแต่งยางเอาเป็นยางนี้ ยางมันไม่ต่างเลย แต่แค่เราให้เรามาดูตรงนี้ ไอหนึ่งหมื่นเนี่ยของดีเลย เอาผมลืมแต่ง ผมลืมแต่งสีรถ เดี๋ยวมาแต่งก่อน ตัวรถก็จะมียางสีกรอบตรงเนี้ย เอาไปสีแดงเลยดีกว่า สีสด สีสดใสมาก น้ำเงิน ต่อมาเป็นตัวทาสี เครื่องเอาเป็นสีม่วงอ่ะนะครับ สีวัสดุ สีอะไรวะ อ๋อ นี่นี่ นี่คือสีของลายที่เราต้องการสี่พันเอาไปเลย ยังมีเป็นแสนนะแต่งยังไม่พอเลย สีของตัวรถเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะ สีไฟ มันจะมีให้เราเปลี่ยนว่าเราจะเอาแสงไฟหรือว่าข้างใต้ไหม แต่เงินผมไม่พอ เวลาควันของรถก็เอาเป็นสีดำแล้วกัน สีม่วงดีสีม่วงสีม่วง ไป มาลองรถกันดีกว่าครับ อือหือ เอาสักกากเลย แต่ยังไงเนี่ย เจ้าของร้านต้องไปเรียกมาแล้ว เดี๋ยวลองรถก่อน จะไปลองเหินกันดูดีกว่าว่าอุ้ยอุ้ยสวยสวยสวยจริงสวยจริงสวยจริง อุ้ยสวยจัด เราไปลองเหินเวหาดีกว่า ส่วนไอ้ตรงนี้ที่ขึ้นก็จะเป็นการบอกว่าสถิติใหม่เงินหรืออะไรเงี้ยครับแบบพิมพ์ช่องแชททั่วไป เพราะมันไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรเลย แต่เขาก็ยังจะให้ขึ้น ซึ่งมันไม่ควรขึ้นด้วยซ้ำอ่ะมันทำให้คนหมั่นไส้มากกว่า เนี่ยผม ผมเพิ่งเห็นคนขับรถชน อ่าเนี่ยไปเองที่ว่ายี่สิบวิเนี่ย ส่วนไปหาค่อยมาเวิร์น เดี๋ยวขอออกก่อนเดี๋ยวจะวนไอ้นี่เข้าไปอีก เดี๋ยวเหินอีกรอบหนึ่ง เบรกดีๆ เดี๋ยวเราเป็นใต้ลงพุ่งเข้าหลุมกัน อันนี้เราเป็นใต้ลงนะ ชิวโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ทันอีกแล้ว โอ้ย งั้นไว้คลิปหน้าผมค่อยมาถ่ายเรื่อง แบบนี้อีกรอบนะครับพูดง่ายคือ อี พี สองแล้วก็ แล้วก็จบไปกับ Sigma